โอ้ยมันยิงกูตายก่อนทำไมเนี่
แต่
กูยิงตาย
ย
วิ่งตายขอ
ไม่
อุ้ย
บอกเอ้ย
มือลื่น
เอา อืมกูมีกูมีอยู่สองอันกูเก็บไว้ยังอยู่ยังอยู่
เราอยู่ในสภาวะ ที่ลำบาก
มีสองอันกูเก็บไปหมดแล้วเนี่ย
ลำบากมากเลยนะครับผม
อ้าว
อุ้ยเอิร์ธ แม่งเต็มเลยแม่งยังยังมั้งอู้หืม
มันชาร์จมาแล้วเหรอวะ
ควยยามหมด
ไอ้เหี้ยทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีคนเล่นทั้งคืนเลยวะ
เอายากูไปเนี่ยเอา หมอหมอไว้อะ เอายากูไปอ่ะ
เซิร์ฟนี้แม่งดีไอ้เหี้ยไม่มีคนเล่นทั้งคืนเลย
นี่แล้วนี้ดีกว่า
เหมือนกูไม่ได้เล่นด้วยอะตอนนี้จริง
อุ้ยไอ้เหี้ยหล่น
มึงอยู่ไหนล่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
พี่
แม่งเข้าผิดเซิร์ฟไอ้เหี้ยดูรู้เลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ
เฮ้ย ดี เอ็กซ์ พวกพวกปืนกูไปไหนหมดวะเพื่อน
โอ้ยแม่งเยอะจังวะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนกูหมอบก่อน
เอ้ยเอ้ยขอ ดี เอ็กซ์ หน่อยนี่ไม่มี ดี เอ็กซ์
กูหมดแล้วเหมือนกัน
เอ้าเมื่อกี้ ดี เอ็กซ์ กูยี่สิบอันเลยนะเว้ย
โอ้โหไม่ถึงอ่ะ
อ๋อเจอแล้วยี่สิบห้าอัน
อุ้ยหัวแตกตายหนึ่ง
เอ้ยขอ C Max ด้วย C Max C Max
ๆเดี๋ยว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 
ตอนไหนที่มันยิงเราอยู่ไหนวะวิน
ดูดิ ดูดิโคตรอึดอารมณ์มาอึดเลย ดูดิ
เอิร์ธขอ C Max ด้วยดิเอิร์ธ
เป็นเลขที่อะไร
เลขที่สองแถวสาม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ไอ้ฟุกหมอบไว้หมอบไว้
สิบเอ็ด
สไนยิงอยู่
เอ้ยขอ C Max หน่อย
ให้ไปแล้วไง
อะไรยิงมึงอยู่นะ แม่งถึกยิบหายเลยว่ะ
มันใส่ชุดอะไรวะ ไอวิน
ดูดิโดนไม่ตาย
กูอยากได้ C Max ว่ะ
โดน โดนแม่งไม่ตายว่ะ
โคตรอารมณ์มาอึด โอ้ยเหี้ยเยอะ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 
อุ้ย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  ไอวินขอ C Max หน่อยดิวิน
ไม่มีแล้วเพื่อน
เออขอขอมีปะวะ
จริงๆ
ไม่มีไม่มีอยู่ในตู้
พวก C Max ไปไหนวะ
นึง ฟุกมึงล่อโคตรล่อตีนนะมึงรู้ปะ
เอิร์ธเอิร์ธ
เฮ้ยยังไง
เอิร์ธแม็กแป๊บนึงนะกูกด
ว่าว่า
เอฟ สิบ ก่อน
อุ้ยอุ้ยใครยิงกูวะ
เชี่ยอะไรวะเมื่อไหร่จะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปถึงเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอะไรระเบิดวะ
บังเกอร์บังเกอร์
ตกใจ
เสียง
แม็ก
หมด
เสียงบังเกอร์
กูหมด
ไอ้เหี้ย
ระเบิดโคตรน่า
แล้วอ่ะเพื่อนแม็กสไนหมดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว
เอิร์ธกู
เอฟสิบซื้อดิเพื่อน
ซื้อดิ
เจอกูหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเติมซื้อคืนให้
เออได้เดี๋ยวกูซื้อให้ดูคนไว้ให้หน่อยนะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอิร์ธเหี้ยแม่งยิงบังเกอร์ระเบิดระเบ้อเลยเหี้ย โชคดีนะ ตู้เซฟไม่ระเบิด
เว้ยเอาวิน
กินพวกอะไรมันคิดมาปะวะ
<laughs> เจ๋งเลย เอ้ยทำไมกูได้ยินเสียงตีนวะ
มันจะดันมาว่ะ
อ๋อเสียงตีนเอิร์ธ
โอ้ยกูได้เกิดฝั่งนี้แล้วทีเฮียวิ่งมา
อุ้ยเพื่อนมาแล้ว
มึงพลาดแล้วเด้อมึงมาเกิดฝั่งเนี้ย
แม่งเป็นจุดจุดไอ้ฟุกไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ยเนอร์โดนยิงอยู่อุ้ยเนอร์โดนยิงอุ้ยหงายเลย
อุ้ย <laughs> มึงอ่ะมึงอ่ะโดนยิง
กูกำลังดูไอ้เนอร์อยู่เลย
เฮียมันเยอะเยอะมาก มันยิงตรงไหนแล้วเรา อุ้ยอุ้ยเฮีย
โอ้โหมืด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  ให้ปิดไฟ
มันอยู่ไหนวะ
อย่าถึงแล้วอย่าถึงแล้วโอ้โหโอ้โห
อุ้ย โอ้โหศพลอย
โอ้ โห โอ้
ไอ้วินตายเหรอ
เออ เก็บสไนเลยแม่งดันมาแล้วรู้สึกมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว เก็บเก็บสไนเลยเก็บสไนกูเก็บสไนมึงอะ
ใช่เหรอ หนึ่งผิดตู้นี่หว่า เออเก็บหมดแล้ว
เก็บแล้วมันดันมาแล้วมาวินดันมาแล้วเดี๋ยว
มาวินได้ไหมยัง
มันดันมาแล้วดันมาแล้วมามาเอาใหม่เอาให้ม่เว้ย
โอ
ระวังมีตัวสไนอีกตัวนึงเนอะ มึงแม่กระเป๋าไปมึงเก็บหมดไหมล่ะ
หมอบก่อนแล้วกูอะ
เออ ไอ้เหี้ยโดดเลยศพ
อะไรวะกูได้ยินเสียงเอื้อเฮ้ย
ศพ ศพกูโดดเลยเหี้ย
ฟาร์มาร์ยิงเหรอ
ไอ้ไอ้ฟุกไงไอ้ฟุกอะหน่วยรอด
เฮ้ยเอิร์ธข้างๆเอิร์ธเอิร์ธหมอบเอิร์ธข้างๆ
ตัวหนึ่งมาวินน่ะ
ไอ้เหี้ยข้าง ข้างๆต้นไม้มึงเลยอะ
เนี่ยฟุกก็หน่วยกล้าตายมันไอ้นี่เลยให้มันไปเก็บ
เนี่ย กูไม่มียีซีแล้วที่เกียจเล่นแล้ว
อู้สไนเกือบแตกไอ้สัส
ว้า จบแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหาเว็บเติมไม่เจอไง
เฮ้ยมันเก็บสไนกูไป
ในกลุ่มไม่มีไง
เฮ้ยหลังหินขาวอ่ะวิน
กลุ่มไหนกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยสไนแตกสไนแตกสไนแตกหนึ่ง
ไปไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดามไม่ช่วยวันนึงขอเอายาก่อน
น้องเคยเห็นช้างไหม มันตัวใหญ่ไม่เบา
แม่งเก็บ เอ็ม หนึ่ง กูไปแล้วไอ้เหี้ยที่ไอ้เนิร์ดเก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บได้ ใครบอกเก็บไม่ได้กูเก็บได้แล้วกูก็ตาย
อู้หู
วินไหนวินเดี๋ยวไปช่วย
นี่นี่กูได้ เอ พี หกหก
กูเปลี่ยนกระเป๋าเสร็จเท่านั้นแหละ เสียงจ๊ะ
อ๋อมาอุ้ยอืม
มา อ้ว
ตายอ่ะ
เป็นไรกันวะพวกมึงอ่ะ
โดนไอ้เหี้ยก้อนหินยิง
ตาย ไอ้เหี้ยตัวนั้นน่ะไอ้มาวินที่มันยิงที่กูยิงมันตายไอ้เหี้ยแม่งมาเอาแม่งเอาสไนคืน
อ้าวแล้วพวกมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
มันก็ยิง
เดี๋ยวไป
นี่ไง ก็ไปเหลือซอสเหรอ
หาตัวพวกมึงไม่เจอ
<laughs> มึงจะหาเจอได้ไง
อ๋อมันจะไปเอาสไนไง
เออจะมาเอาคืนให้เพื่อนกูซะหน่อย
มันอยู่ต้นไม้ข้างๆอ่ะต้นไม้ข้างๆอ่ะต้นไม้ข้างๆอ่ะแถวต้นไม้อ่ะ
ไม่รู้หนึ่งกำลังมีตัววิ่งมา
มันมีมาวินตัวหนึ่งอ่ะมินถือ เอ็มหนึ่งกับสว่าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมืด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 
มืด
มืด
มันมืดตั้งนานแล้วเนอะ
มืดตึ๊บเลย
เฮ้ยจะเช้าแล้ว
โอ้ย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 
เออจะเช้าแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอิร์ธเอาเอิร์ธ มีเว็บเติมปะวะ
ว่า
เฮ้ยมาวินตายมาวินตายหนึ่งอ้ว
สวยสวย
เอิร์ธขอเว็บเติมเลยดิ
กูว่าตายตาม
มาวินตัวสไนปะ
ไม่รู้ว่ามาวินเสื้อสีขาวเอ้ยใครโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาคุมฐานทัพเราแล้ว
ใช่เหรออ้าวงี้เราก็ต้องชาร์จดิ
เออ ใช่ไงเราต้องชาร์จกลับ
โอ้ย ไอ้ปายมึงมีมีไอ้นี่ปะเนี่ยเซิร์ฟปะเนี่ย
ฮะ
มึงมีเว็บเติมของเซิร์ฟนี้ปะเนี่ย
ไม่มี กูไม่เคยเติม
เอ้า
มึงเกิดตรงนั้นน่ะใครเกิดตรงหลังมันน่ะ
กูปะ
ดูให้หน่อย
กูปะเพราะกูเนี่ยเกิดแล้ว
มึงอ่ะน่าจะมึงอ่ะ
เนี่ยกู
กูเป็นคนน่าหน่อยใจไอ้เหี้ยถามทุกคนไม่ถาม แล้วอีโอ้เว้ยเว้ยเว้ย
แตกหนึ่ง
มีตัวอยู่ตรงนั้นเหรอ ตัวปืนกลลงไปแล้วกัน
แตกสอง
สวยสวยเว้นน่ะไอตัวนั้นแหละทนายปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงหาทนายไม่เจอว่ะ
หลุดไหวเฮ้ยเอ้ย
เจอกับแม็กว่ะแม็กเอ็มหนึ่งของมึงอะ
เก็บใส่ตู้แล้วแหละกูว่าไม่ก็ดิดไปแล้ว
ห่วยเอ้ยตายเหี้ยกระตุกห่วย
โห ทนายผ่านหน้ากูไปเลย
ทำไมมันถึกคนอื่นมันถึกกันจังวะ ว่าปะ
เกาะนี่ไงเกาะเต็มตัวนะ
เชี่ยว
เวนมึงเป็นแบบกูบอกคนอื่นแม่งถึกกันที่ผายเลย
ถึกดิกูยิงปุ๊บโอ้
อ๋อกูเข้าใจแล้วเพื่อน
<laughs> เข้าใจยัง <laughs> กูโดนกูโดนนัดเดียวกู ไปถึงดาว
กูเอา แอล เอส ลงละ
เยสแค่ปืนในตำนาน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฉันดูแลตัวเองอย่างดี
อ๋อไอ้เหี้ย
เพื่อรอวัน
นี่เรา
โอ้โหสไน
วันที่
นี่เราทำเพื่อสไนใช่ไหมเนี่ยแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ไอ้แค่มันมีสไนอยู่ฝั่งนี้เว้ย มันมีสไนมาวินอยู่ฝั่งนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวฟ็อกซี่อ่ะแล้วก็มันก็จะมีตัวชาร์จมาตัวนึงตลอด
แคนแม่งสีม่วงปะ
เออ
ไอตัวฟ็อกซี่อยู่ไหนวะ
อยู่ต้นไม้ข้างๆ ต้นไม้ตรงตู้อะ
ข้างไหนวะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปเดี๋ยวดูให้อยู่
เฮ้ยกูเจอมาวิน
เก็บตู้แล้วแหละเก็บตู้แล้วแหละกูว่า
เย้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 ไปยิงกูใหญ่เลย
นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละไป
ใช่เหรอ
เก็บตู้แล้วเออตัวนั้นแหละกูว่าเก็บตู้แล้ว
ยังไงกูก็ตายวะแม่งยิงขนาดนี้ยืมเกาะหน่อยแล้วกัน โอเค
โคตรนัวโคตรเหตุการณ์ลุมยิง
จากเหตุการณ์สไนเล็กๆน้อยๆกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ได้
<laughs>
ใหญ่ไล่
อ่าว่าไงมาวิน โอ้โหเฮ้ยอย่ายิงหัวกู
ซีแม็กหมดยืมซีแม็กเพื่อนก่อนแล้วกัน
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เมื่อไหร่จะคืนนะ
เลขที่อะไรเลขที่อะไรวิน
เลขที่สิบเก้าแถวสี่ ไอสัตว์มันกลับมันมันกลับมันมีพิรุธมันมีพิรุธโอ้โหหลัง
โอ้ยไอ้วินหลัง
เอ้าเอาหลังมีเหรอ
นี่ไงมันกลับมันมีพิรุธ มันเนี่ยข้างหลังมาไงมันเลยเดิน
<laughs> กูรู้ไอ้เอิร์ธก็ยังไม่ออกอึ้งกับการ เราไม่รู้ตัวว่ามันอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้อึ้งนะกูหาตัวมันอยู่
นั่นไงมึงเห็นเท้ามันไหม
ข้างหลังไอ้เนอะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
น่ะหลังอ่ะหลังนั่นเออตู้เซฟเต็มเลยน่ะมันอยู่แถวนั้นอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่ ไอ้วินไปชาร์จตรงนู้นก่อนไป
ไปเดี๋ยวปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่นก่อน แอล เอส แอล เอส
เอาเอส
เออแล้วกูจะปืนอะไรเล่นล่ะพ่อหนุ่ม
มึงก็ลงมาดิลงมาเดี๋ยวกูก็คืน
เหรอแล้วถ้ามึงตายล่ะ
โอ้ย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 มันยิงขามันยิงตีนมันยิงตีนมันยิงตีน ไอสัตว์สเต็ปยิงตีนเหรอแม่ เออ
เอื้อนี่คือชนะ
นี่แหละกูอยู่
มาเอาใหม่เว้ย เพื่อสไนใช่ไหมทุกคน
ครับ
ตอบแบบไม่ตอบแบบไม่มีกำลังใจใช
นะ <laughs> ต่อ่ ไป
ตอบแบบตอบแบบสิ้นหวังใช
เราต้อง
่
ร่วมมือร่วมใจกัน
เราจะไปเอาสไนมา
และไอ้ฟุกหายไปไหนอะใครรู้มั่งไหม
ใช่
พวกนาย
ผมไปซื้อบัตรเติม
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ เอ้ยแล้วใครอยู่หลังตู้เซฟนะมีคนปะมีคนอยู่ปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
แต่มีทนายอยู่ยิงกูอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮียภาพไม่มา
ฟุบ
ไปมึงไปตรงนั้นมึงคิดดีแล้วเหรอ
เปล่าดูดูดของเฉย
โคตรอยู่ยากอ่ะ
เจ้าคิดยังไง
เดี๋ยวข้ากลับมาด้วยความปลอดภัย โอ้โหกระสุนผ่าน
เอาบังเอาบังเอาบังเกอร์มาเผื่อแล้ว
ดูเออ
ยิงจากไหนวะมันยิงจากไหนวะ
นู่นนู่นนู่นเห็นหลังคาไหมหลังคาโลตัสเต็มเลย มึงดูดีๆดิมึงดูดีๆดิ
ใช่เหรอ ไม่ได้ยิงจากแถวนี้ใช่ปะ
ไม่ได้ยิง
โอ้ยเอิร์ธเวทกูแตกไอสัตว์
บี เอส
เอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีหายไปแล้วใครดูดไปวะ
กู
อ๋อตกใจ
<laughs> คิดว่าบั๊กเหรอ
มองมองอยู่ดีหายเยอะอยู่ดีแบบโปรดูด
ยืมยิงหน่อยนะพ่อหนุ่ม
เออแบบโปโปล่อไปอะอยู่ดีตึ๊กปุ๊บปืนหายอะไรเงี้ย กูยังไม่ได้ทันส่องใครเลย สักนัดก็ยังไม่ได้ยิง ยังไม่ได้กดขี้ขวาซูมเลยเหี้ย
ก็นี่ไงมึงไม่ยอมเชื่อไอ้วินไงมึงบอกมันบอกให้มึงโผล่หน้าไปดูปั๊บมึงไปเลยทีนี้
ไม่เชื่อเหี้ยอะไรกูโผล่ไปดูเนี่ย
<laughs>
ลองดูดิลองดูดิ
กูกูเอาเก็บตู้กูเอาเก็บไว้ในตู้ก่อนแล้วกันกูกลัวแตะ
เห็นเชื่อ
กูมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธอ๋อกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หาย
เนี่ยมึงดูหลังคาดิเวลาตอนเกิดอะมึงเห็นไหมหลังคาบานเลย
อ่ะ นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยเอิร์ธเชี่ยซาโคตรเหี้ย ซามึงอะ
อะไรวะ
เออกล้องกล้องกล้องหาย
อยู่นี่
อยู่ไหนวะ
กูว่ามันแคบแคบสำหรับพวกเราอะ
กล้องอยู่ กล้องอยู่ไหนวะ
กูว่าเราช้าดีกว่าวิน
ฮะเอาไหม
เนี่ยกล้องเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยใครใครเอา วี เอส มาวะ
ไหนวะกล้อง
อุ้ยอุ้ย เนี่ย กูเก็บให้แล้วเอ้ามึงดูกู drop ให้อ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยลบ
โคตรเหี้ยตุ้มตั้งตุ้มตั้ง
จะทำไงดีอะเราจะอยู่อยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าจะไปบู๊
ชาร์จป่ะวิน
ไปดีป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเลยเต็มที่
เฮ้ยเฮ้ย
กูไปซื้อบัตรมาเติมเหรอ
เราสายโหดเว้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยมันไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยไปเว้ยยาวเว้ยเราเก็บหมดหมดไอ้นี่เลยนะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยมึงเห็นหลังคาวะหลังคาวะมึงเห็นหลังคาวะ
โอ้ โอ้
เรียบร้อยไปหนึ่ง
มึงที่หลังมึงอย่าบอกว่าใครเห็นหรือคุยอะไรนักหนาเข้าใจปะ มึงไม่ต้องเรียกให้ดูเข้าใจปะ
มึงเห็นหลังคาปะเออเออมึงเห็นหลังคายัง
แม่ง
มึงแค่บอกว่ามึงแค่มึงแค่
แม่งเงย แม่งเงยดูหายเลยหายไปกับตา
มึงแค่พูดมึงแค่พูดว่ามันอยู่ตรงไหนพอเข้าใจปะ
ไปหลังเข้า
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เฟลลี่เฟลลี่
เป็นเล่แต่กูได้ยินเสียงไอ้ที่เหนือแจ๊บไปแล้วนะ
เฮ้ย <laughs> เน่มึงทำไรมันมันมันเดินเลยเฮียตอนแรกมันวิ่ง
เด๋อ
เฮียมันเดิน
มันยืนซื้อของอยู่ถูก
อ๋อ
มันยืนนิ่งอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงยืนถือของอยู่
ชาร์จเลยไปชาร์จเลยชาร์จเลย
มึงท้ากูเหรอ
เดี๋ยว เออกูท้ามึงเนี่ย
โหมึงท้าใครไม่ท้าท้ากู
เดี๋ยวกูล็อกให้เนี่ยชาร์จเลย
เบื่อนะ
จะไปไม่ถึงไหน ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
โดนสไนยิงตายบ่
ยังไม่ถึงมันร้องเฮียตอนแหละ
ยัง อือ อู้
อุ้ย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 
อู้อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้
ไปผ่านหน้าเลย
ว้า
เอาไอ้เฮียโดนมึงโดนปืนอะไรอ่ะ P
ตายแล้ว โดนรอยนัดอ่ะ
พี เค เอ็ม อู้ พี เค เอ็ม ฆ่าตาย
เฮ้ย
โคตรเฮีย
โคตรจังไรอ่ะ
มันแรงนะเว้ยเซิร์ฟเนี้ย
เออไอเนี่ยสไนที่กูให้มึงเก็บมันเป็น เอ็ม หนึ่ง ธรรมดาหรือ เอ็ม หนึ่ง ลายวะ
เอ็มหนึ่ง เอ็มหนึ่งธรรมดา เอ็มหนึ่งธรรมดา
มันยิงแรงจังวะ
เอ้ยเฮียเข้าเซิร์ฟผิด
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเนี่ยตกชะตากรรมเดียวกับ
อ้าวของฟรีเลยทีนี้
มาเอาใหม่เว้ย
กู
จังหวะนี้
เอาใหม่เว้ยเอ้ยเราต้องไปไปไปบุกไอ้เฮียนั่นให้ได้ใช่ไหมหลังคาแดงอ่ะ
ของกูของกูกูกูกำลังลง กูกูกำลังลงไม่ต้องเก็บหรอก
ใช่ เก็บมาแล้ว
มา
แตกหนึ่ง
สวย
วู้ฮู้ นี่ไงตัวสไนด้วยไอ้สัตว์ กูเจอตัว วี เอส ที่มันยิงมึงแล้วเนี่ย
โอ้โหเกิดคนละโลกเลย
ของกูของกูใช้วี เอส เหรอหนังตุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กมันแพงเอิร์ธ
เอาเหรอ ดูปืนกู
โอ้โหแม่งยิงกูไม่หยุดเลยยัดแม่
พ่อ ดูปืนกูดิเนอะ
ยายาเอิร์ธยาขอยาด้วย
อือหือมึงยิงกูเป็น
อย่ากูไม่ได้เก็บ
ไม่มึงเรื่องแต่เราที่แล้วและไอสัตว์
เป้านิ่ง กูตายแน่ๆเพื่อ
โอ้โหให้กูมันอื้อหือ ห่วย
เราต้องใช้ตัวเปล่าวิ่งไปนะครับ
ดูกง กงเกาะกูก็เอาไปคุณแม่งเอ้ย
ตัวเปล่าวิ่งไป
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอิร์ธไอ้สัตว์
คนเราอะเนอะไอ้ที่อ่ะ
คนเราเหี้ยอะไรของกูทั้งนั้น
ยิงเพื่อนได้ไงวะ
<laughs>
เอ้เขามาเก็บของกูไปแล้วก็เอาไปหมดเลย พ่อมึงตาย
โอ้ ฟิลจุ๊บจุ๊บ
นั่นแหละ
กูรู้แล้ว ทำไมโดนยิงกันบ่อย
ทำไมอ่ะ
อยู่บ้านสองชั้น
ไม่ใช่มันอยู่หลังคาแดง
มันมีอีกตัวหนึ่งไป
อ๋อ
อันนี้ฟิลจุ๊บจุ๊บ บ้านสองชั้น
แล้วใครก็ได้ดูให้กูหน่อย กูกำลังไปหา พยายามนะพยายาม
ฉันดูแลตัวเองอย่างด
โอ้โหตอนนี้กูได้ยินเสียงฉึกฉึกเอื้อ
ี
แยะ
ถ้าถ้าให้ยืนยิงนิ่งให้กูยิงก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ไอ้ยาชิชา
กูพูดถูกปะ พูดถูกปะ กูพูดถูกไหมปาย
อะไรมึงพูดพูดใหม่ดิ
กูบอกว่าถ้ามึงยืนให้กูยิงนิ่งๆก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดนมันยิงหรอก
โอ้โหกูให้มึงยิงอะนะ
เออ
<laughs>
กูจริง
แล้วเมื่อไหร่กูจะวิ่งไปหามึงได้ ตรงไหนต้องใช้วิธี วิธีแบบนินจาเต่า
คืออะไรใส่ชุดเกาะใส่ใส่ใส่เกาะเต่าแล้ววิ่งมาเหรอ
เชี่ยไหนวะ
เออ
ตายสัตว์เกือบให้
อุ้ยไอ้เหี้ยเนออย่ายิงกูเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นกูกูสาเกิดตรงนี้ละ นี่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 เลาะเอาเลาะเอา ตรงนี้เลาะโอ้ย วี เอส เลาะเลาะเว้ยเลาะเราคาน
อ่ะน่ะมันยิงมึงแล้วน่ะ
กูคานอยู่กูคานอยู่ ไม่เห็นกูหรอกแม่งโง่ อ้าฮ่าเป็นไง กูในที่ปลอดภัยแล้วไม่มีใครเห็นกู
เฮียเอิร์ธเกิดกูเห็นแบบมันเกิดเหมือนเหมือนตกมาจากฟ้า
อืมต่อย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 อืมต่อยพื้น
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 ไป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 
วิ่ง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  วิ่งไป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 
แล้วก็ขึ้นบน
ไอ้เหี้ยนี่แม่นจังเลยวะไอ้สัตว์ตัวกูนี่ลื่นเลย
ดึงไหนวะ
มันอยู่บ้านสองชั้นอย่างที่มึงบอกอะไอ้จุ๊บจุ๊บอะไอ้เจยูอะไรเนี่ย
โอ้
เอ้าเป็นไรอะ
กูรู้แล้วไอ้ฟิลจุ๊บจุ๊บอยู่ไหน
อยู่ไหน
ฟิลจุ๊บจุ๊บอยู่หลังบนหลังคา market
นั่นไง
ที่ว่าโอ้แต่แม่งแม่นว่ะ เนอเคลียร์ให้หน่อยเด็ น่าน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนึง ดูอยู่
นี่วันของ
มันเยอะอ่ะ
ลูกเสือโลกต้องใส่หมวกลูกเสือโลก
มัน
แล้วก็ไปบู๊อย่างจริงจัง ใส่เกราะด้วยอ่าใส่หมวกลูกเสือโลกเว้ย เป็นไงแค่นี้ก็มีครบแต่ขาดยาเท่านั้นเองโอ้เฮ้ยมันยิงกูจากไหนวะเฮ้ยโอ้โห
กูถามอะไรหน่อยนะกูไปยิงมันตาย แล้วจะขึ้นมาของมันยังไงวะ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้เราขึ้นได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมดเชื่อเชื่อเกิด ไอ้ไม้เนี่ยมันยิงมึงกูยิงมึงใช่ไหม
ไม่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 
ทำไมเอิร์ธให้เพื่อนยิงดีกว่าให้มันยิงเลยใช่ เอิร์ธ
เหนื่อยยิงกูเลยกูยอมให้มันยิง
หมอบหมอบ หมอบหมอบ กูหมอบกูคาน
ให้เพื่อนยิงดีกว่านะเว้ย
มึงดู stealth มันต้องอย่างนี้เดี๋ยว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  ฟึบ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 ไอ้เนอร์ไอ้ตัดอย่ากูสัตว์มาถึงตรงนี้แล้ว มึงปล่อยกูไปเถอะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนชาร์จโดนชาร์จฮัลโหล
เออชื่อมันคุ้นๆวะทำไมมันคุ้นจังเลยวะ Easy Easy
ฮัลโหลกูโดนชาร์จ
Play เล่นง่ายๆ ไอสัตว์ <laughs> เออ ไอเย็ด
แตกนะ
เฮ้ย
แป้ง
เออ
แตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูบอกกูโดนชาร์จพวกตั้งนิ่ง
แม่งยิงกูตาย
กูก็ยิงให้มึงเห็นไหมฮะฮะ แม่งเดี๋ยวขึ้นไปเอาของแม่ง
โอ้
โอ้ยโอ้ยอ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่
บินเป็นไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้ใครยิงเพื่อนกู
มันฮะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธแม่งเกิดต่อหน้ากูเลยเอิร์ธ มันวิ่งมาแล้วเอิร์ธเอิร์ธมันล่อแล้วมันล่อกูแล้ว เอื้อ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 
ด้วยนี่คือ
เอื้อเอื้อ กดปั๊มยาปั๊มยาสูบเอื้อเอื้อเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเอื้อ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 ปั๊มยาเออ
มึงทำอะไรกันเนี่ย
ไม่อยู่กูไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย
ทำไมวะ
กูไปแล้ว
หนังอินเดียไอ้สัส
มันวิ่งรอบต้นไม้สองสามรอบอะ
เฮ้ยกูเจอฟาร์มาร์ทว่ะ ยืมเล่นหน่อย ไม่เคยอะ ไอสัตว์ ไอ้ไอ้เฮียเอ้ยกูเอายามาสามอันเอง
เอิร์ธฟาร์มาร์เว้ย
เฮ้ยกูเล่นด้วยดิอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เอามาเยอะจัง
เอ้า
เฮ้ยกูเจอฟาร์มาร์เว้ย
อยู่บ้าน
คนน้อยยังอยู่บ้านดิกูไม่อยู่ในร้านเกม
ไม่ใช่มึงมึงเล่นอยู่ตรงที่เดิมป่ะหรือว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เฮ้ยหลัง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 พวกมึง
ว้า
มาแล้วกูมี จี ซี แล้ว
เอ้า
ตาย
มันเป็นไรเอลบิดเลย
เอ้ยกูมีสไลด์สีแดงด้วย
เฮ้ย
เอฟ พี โอ หกสีแดงแล้วก็หน้าไม้สีแดง
ไม่อยากรู้ได้ปะ
อุ้ยเฟียวว่ะ
ไม่อยากรู้
ถ้าไม่ให้ไม่ต้องพูดด้วยปะถ้า
กูเล่นไม่เป็นว่ะ
เออถ้าไม่ให้ไม่ต้อง
ไม่ให้ไม่ต้องพูดด้วยปะ
มึงจะเอาปะล่ะขอแลกกับปืน
พูดแล้ว เอาดิเอา
เอา
กลกูอยากได้ปืนกล
ไม่แลกไม่แลกเอาฟรีเอาฟรี
เอาได้มาดิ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 
มามาแป๊บนึงกูลองลอง
กูรู้ว่าเพื่อนอ่ะกูกูรู้ว่าเพื่อนกูรวย
ลองใช้ก่อน
ดี เอ็กซ์ กูขอ ดี เอ็กซ์ ยึดกะ
เออพวกแม่งเลิกเล่นแล้วเฮ้ยเหี้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้นักกล้ามพวกมึงอะที่แม่งยิงเมื่อกี้เนี่ย
เอาจริงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออน่ะอยู่ข้างหลังมึงอะ
ไปช่วยกูหน่อยดิเนอ
ไอ้เหี้ยกูสไนไอ้สัตว์ ฮัลโหล
ไม่ต้องกลัวเอิร์ดมาแล้ว
เอื้อนี่ไงคุย
แตก
ไอ้คนมีไอ้คนมีปืนกลนะวิ่งหนี
ไอเนี่ยตายเหรอ
อืมไอ้คนมีปืนกลวิ่งหนี
ไปเก็บเวทเก็บเวทเก็บเวทดิสเก็บเวทดิส
ไหนไหน วี เอส ไหนไหนไหน เฮ้ยดิดด้วยดิดด้วย
มึงอยู่เซิร์ฟไหนกันเนี่ยอ้าวนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง อะไรวะเนี่ย
ดิดดิดดิด
เอาไอ้พี่หกแดงมาเล่นเล่นมึงเดฟุก
เออแบบนึง
หน้าไม้เขาว่าแรงไม่ใช่เหรอหน้าไม้
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยดิดด้วยฟุกฟุกเก็บให้หมดฟุกเก็บให้หมดเก็บให้หมด
อย่ายิงหวยเหนือนะเดี๋ยวกัน
ดิดดิดดิด
เฮ้ยกูอยากได้ก็
มันเกิดมาแล้วไอ้เหี้ยมันเกิดมาแล้วไอ้วิน
โอ้โห
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันจะเล่นกับพวกกูไง มันอยากเล่นกับพวก
เออแต่นี่อย่า
ใช่มันเล่น
กูไง
ยิงกูนะอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ
จริงเหรอวะ
มันไอ้ฟุกถอยดิเดี๋ยวกูยิงมึงหรอก
มันเล่นจริงเหรอวะ
ให้มันเก็บหมวกใส่เว้ย
เฮ้ยฟุก
โอ้ยมันยิงกูตายก่อนทำไมเนี่
แต่
กูยิงตาย
ย
วิ่งตายขอบอก
ไม่
อุ้ย
เอ้ย
มือลื่นโทษมือลื่นโทษโอ้ย
เอา มือลื่นพ่อมึงได้ไงหัวเทียมไป
สรุปกูเป็นผู้ชนะครับ
ไอ้สัตว์รอดคนเดียว
โทษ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 
ไอ้สัตว์มือลื่นที่กูกดปั๊มยายังไม่ทันเลยเหี้ยมือลื่น
เอ้ยมือลื่น ไอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจ
ลื่นเป็นแบ็คเลยสัตว์
จริงๆขอโทษขอโทษ
มือลื่น
มือมันลื่นกูเพิ่งกินไก่มาเมื่อกี้นี้เอง
อ๋อมือลื่นอ๋อ
กินไก่
ขอโทษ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 
กูกินไก่ไอ้สัตว์
เนี่ยไม่ตั้งใจ
มึงนี่มันเหี้ยจริง
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ถูกใจ ติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย